เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน SD Gundam Eternal นะครับผม วันนี้มาพูดถึง skill ของนักบินอย่างคีระนะครับ แล้วก็หุ่น Strike Freedom มี skill อะไรบ้าง แล้วก็เป็นในส่วนจัสติกอ่ะกับอัสลันซาร่านะครับผม แล้วก็เป็นส่วนยานแม่ Eternal เพราะว่าเขาเพิ่งออกมาตะกี้เองนะครับ เอาเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึง Strike Freedom ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เป็นสายโจมตี Attacker ซึ่งเรารู้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหมครับ EX อาวุธระยะไกลระยะ 5 ช่อง เพิ่มพลังโจมตีแรงต้นคือ 5,500 เลยนะครับ นักบินคีระใช้ CS ได้หลายครั้ง เป็นตัวแทนที่มาพร้อม Attack Burst ก็คือแรงกว่าของชากับเซซุนะอีกนะ ชากับเซซุนะมันแค่ burst 4เองนี่ใช่ไหม นี่ครับเห็นนะ burst level 4ของคีระไปเลเวล5 25เลยนะ โอ้โห มาแรงแซงพิชาเลยอือแล้วก็มี skill Change Step เหมือนกันนะครับ ก็คือเดินเพิ่มอีก 91 ก็คือตี 3 ตาย 3 ตัวต่อ 1 turn นะครับ ก็น่าจะเป็นนักบินที่ยิงไกลเก่งต้นๆของเกมด้วยแหละ เพราะว่าคีระเอาแค่ตัว support ตัวเก่านี่ก็มาแรงมันไป 695 เลยเห็นไหมครับ เนี่ย ตัวนี้ก็คงจะต้องเก่งกว่าอยู่แล้วแหละ มันเป็นตัวภาคดิเทนี่นะครับStrike Freedom เป็นตัว limited ที่จะหาได้จากกาชาช่วงจำกัดเวลาตอนนี้เท่านั้นก็คือเขาก็พูดเป็นในว่าถ้าจะเอาชั้นแกก็ต้องเติมนะสิ หรือว่า ใครที่เล่นมาใหม่ตอนนี้ก็ทำ ID ใหม่ไปเลยก็ได้ แล้วก็ถ่ายเพชรแล้วก็เปิดไปเลยก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้เล่นเก่าตอนนี้เพชรคงจะหมดแล้วจริงๆแหละ อย่างหมีก็หมดแต่เดี๋ยวก็ไม่เป็นไรครับ มี พลัง item ช่วยอยู่แล้ว อ่ะ Strike Freedom ควรเปิดไหมมันแน่นอนอยู่แล้วแหละ ตอนนี้ทั้ง skill หุ่นแล้วก็นักบินมันค่อนข้างโกงเวอร์ๆเลยนะ ต้นๆของเกมนะครับ มันก็ควรจะต้องแบบ นั่นแหละ จัดไปหน่อยครับอย่างนี้ แล้วเผื่อใครไม่ผ่าน Expert 2 ก็สามารถ Strike Freedom ไปยิงได้เลยครับ ที่ขาด damage ผ่านแน่นอนนะครับ ต่อไปเป็นส่วน Justice Gundam นะครับ สายแทงนะครับ EX อาวุธระยะ 4 ลดพลังโจมตีศัตรูด้วยนะครับแล้วบินคืออัสลันซาร่าแห่งซาฟนั่นเอง ป้องกัน 2 ครั้งนะครับสนับสนุน 2 ครั้ง ฟื้นฟูป้องกันสนับสนุนก็คือวิ่งเข้ามารับนี่เอง ฟื้นฟู HP นะครับ unit ถาวรไม่มี limited มีโอกาสหา ก็คืออัสลันไม่ได้เป็น limited นะ สามารถหาได้ ก็คือจบจากตู้นี้ไปน่าจะไปใส่ตู้เก่าครับ ก็สามารถเปิดพี่อัสลันจัสติกกับอัสลันซาร่าได้นะครับ แล้วเขามี skill ฟื้นฟู HP หุ่นที่มี skill ฟื้นฟู HP ตอนนี้น่าจะมีแค่ตัวเดียวนะครับ ตอนหมีก็ไม่มีนะ มันก็คือใคร กันดั้มมันชื่ออะไรวะ หลายเกมอ๋อบาบาทอสครับบาบาทอสรุ่นที่6อ่ะมันจะเด้งเลือดได้ดี ต่อมันเป็นตัว US เป็นตัว UR หมีก็ไม่มีนะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนลักคายนะครับ Eternal ยานลบ UR เป็น Limited Time ก็คือเหมือนStrike Freedom ก็คือต้องเปิดในช่วงนี้นะครับ แท็กก็คือ One Shot Killer ซึ่งตอนนี้ One Shot Killer มีตัวโกงรวมกันเต็มไปหมดเลยครับแล้วก็ Strike Freedom ไม่ได้บอกว่าอยู่แท็กไหนแต่หมีคิดว่าควรจะอยู่กับ Eternal แน่นอนเพราะว่าคนเป็นแฟนกันอะรักขับ Eternal ใช่ไหม คีระมันก็ปกป้องตลอดใช่ไหมมันก็ควรจะต้องแท็กเดียวกันอันนี้คือการคาดการณ์ของหมีเฉยๆนะแต่คิดว่ามันน่าจะแท็กเดียวกันนะครับ ถ้าเกิด Strike Freedom มาในแท็ก One Shot Killer แน่นอนจะเป็นตัวที่ทีมที่โกงที่สุดในเกมตอนนี้จริงๆตอนนี้ก็โกงสุดแล้วนะ <laughs> ถ้ามาอีกตัวนี้โกงบรรลัยเลยอะ Boost Effect นะครับก็อย่างที่บอกก็คือ ได้รับเลยครับสถานะคือเริ่มมาตั้ง0ดาวคือ30ต่างกับทีฟ้านะหมีมีให้ดูครับเดี๋ยวมีให้ดูมี1ดาวด้วย นี่เห็นไหมครับของทีฟ้าเนี่ยถ้าเกิด1ดาวเนี่ยมันจะกลายเป็น 30% นี่เห็นไหม ก็คือเริ่มมามันแค่ 25% ครับก็ลักก็จะได้เปรียบมากกว่าเรื่อง status แล้วก็อีกอย่างที่ดีกว่าน้องทีฟ้าก็คือของทีฟ้าบวก EN ครับของลักมัน ฮิล HP ยังไงของลักก็ดีกว่าแต่อย่างที่บอกไงว่าถ้าเพชรหมดแล้วก็ <laughs> นั่นแหละครับ ข้อดีที่หมีวิเคราะห์นะคือเพิ่ม สถานะถึง 30% เลยตั้งแต่เริ่มมาตั้งแต่0ดาวถือว่าเยอะมากครับถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถปั้นได้ดาวเต็มนี่ยิ่งไม่ต้องสืบเลย โดยเฉพาะกับ unit ที่แรงๆมี skill ฟื้นฟู HP ในระยะอีกต่างหากโอ้เป็นอะไรที่ดีมากนะครับด่านหลังๆต้องใช้จริงๆนะ อ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปพูดครับว่า One Shot Killer มีใครบ้างนะครับ หมีก็เล่นทีมนี้อยู่นะเอาจริงๆแล้วหมีก็บอกได้เลยว่าตอนนี้มันเป็นทีมที่โกงที่สุดโกงไม่โกงยังไงหมีจบเอฟเปิดแค่2 turn ด้วย One Shot Killer เนี่ยแหละแม่งโกงฝุดๆแล้วพี่ชายนี่หมีใช้ทีมนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเราพูดถึงความโกงใช่ไหมเอา คือแต่ใส่ตรงนี้มาใส่ Freedom ไม่ได้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเป็นด่านธรรมดาแล้วกันจะได้เข้าใจง่ายๆ หมีง่วงมากเลยตอนนี้ <laughs> งานหนักงานหนักนอนน้อยก็อย่างเงี้ย นี่ครับตอนนี้คิวที่ One Shot Killer เราสามารถดูเอฟเฟกต์ได้เลยครับเห็นนะตอนนี้ก็ตัวแบบโอ้โหอลังการทุกตัวซาซาบีผู้นำเลยครับ Freedom มาลด beam โดน beam แรงขึ้นแล้วก็แอเรียล 3ตัวแล้วก็ตัวไอ้บูดดิ้งนี่ก็ยิงแรงมากครับคนไม่ค่อยปั้นแต่จริงๆโคตรยิงโคตรแรงเนี่ยตัวเนี้ย แอเรียล รีบิวนะครับ มีตัวไหนโกงๆอยู่ใช่ไหม ไอ้นี่ก็ดีนะ ไอ้เจ้าแคทอัพอควาเรียสอะไอ้ท่าลบ buff มันดีครับ เนี่ยใส่ได้หมดนะจัสติกเบเทโออ่ะ ต่อไปเป็นในสวรรค์เล่กันดั้มวิงอันนี้หมีคาดการณ์ได้เลยว่า Strike Freedom ต้องอยู่ใน tag ของ One Shot Killer เหตุผลเพราะว่าจัสติกอยู่ที่นี่ครับ แล้วก็กันดั้มซีทุกตัวมันอยู่ที่นี่หมดเลย มีพูดถูกไหมมีโอกาสอยู่สูงครับ ถ้าอยู่นี่ก็คือเทพ และที่สำคัญตัวโกงอย่างเจ้า S Gundam ก็อยู่ใน tag นี้ด้วยครับ ก็เลยเอาเป็นว่าถ้าเรามานับตัวโกงเลยใช่ไหมเห็นไหมมี Freedom ซาซาบีกันดั้มแอเรียส แล้วก็เป็นในส่วน S Gundam เหลืออีกตัวหนึ่งเป็นส่วนตัวแทงถ้าเกิดสมมติตรงนี้มี Strike Freedom เอา Strike Freedom ใส่จบเลยไม่ต้องมีแทงก็ได้ครับ ยิงทีเดียวหายหมด super very โกงก็ประมาณนี้แหละครับ นี่เห็นไหมหุ่นกันดั้มซีฟทุกตัวอยู่ที่นี่หมดเลยครับ อยู่ในตำแหน่ง One Shot Killer สัก 70%เพราะนั้น Strike Freedom ก็ควรต้องอยู่ tag นี้ แล้วก็ วีรกรรม Strike Freedom นี่ก็เยอะเลยนะ ตั้งแต่เปิดตัวหมีจำได้เลย ไอ้ที่มันโดนแซกลุมตอนที่มันขับสไตล์ใช่ไหมแซกแม่งยิงคีราสไตล์อ่ะแขนขาขาดหมดเลย ขึ้นไม่เสร็จคือคีราออกมาขับ Strike Freedom ยิงตายหมดเลยแซกยังไม่พอถล่มยานแม่5ลำ แค่นี้เอาวีรกรรมเก็บคนเดียวเนี่ยนัดเดียวจอดเนี่ยมันก็ควรจะติด One Shot Killer แล้วใช่ไหมไม่นับตอนหลัง ตอนหลังก็ยิงไอ้นี่ไงรีเจนของเลอ่ะที่ขับอ่ะ โอ้โห ยิง beam ไปห้ายิง beam ทุกกระบอกพร้อมกันนะรีเจนระเบิดเลยจำได้นะครับ ประมาณนี้ มันก็ควรอยู่ในตำแหน่ง One Shot Killer นะครับ ประมาณนี้ อ่ะเพื่อนๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Strike Freedom และ Justice ที่กำลังจะมาแล้วก็ Eternal ของรักนะครับ ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้ว่า Eternal ของรักเนี่ย เป็น One Shot Killer อย่างเงี้ย Strike Freedom ควรจะอยู่ในตำแหน่ง One Shot Killer ไหมก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยน แต่อัสลันไม่ได้อัสลันหมีว่าไม่ได้อยู่นะ เพราะว่าเนี่ยมันก็ขึ้น tag อยู่ว่าเป็นภาคกันดั้มซีดของอัสลันอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ